อันยองวันนี้นะคะนัตตี้อยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์นั่นเอง เห็นไหม วันนี้มางาน Reopening นะคะ flagship store ของ The Body Shop ตอนนี้กำลังรอ Anonymous อยู่ คือวันนี้เขา Body Shop เขามี Reopening ใช่ไหม flagship store แล้วก็มีเปิดตัว Christmas Collection ด้วยที่สาขาตอนก่อนหน้านี้เขาจัดงานที่พารากอน รอบนี้ก็ 14 กับวันที่ 30 พฤศจิกายนนะคะ จะมีที่งานอีเวนท์ที่ The Body Shop สาขาเซ็นทรัลเวิลด์ชั้น 2 เนาะเดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ
ขอกล้องชนกัน
ชะนีมาแล้วค่ะ ไปดูชะนีด้วย
Hi sis สวัสดีค่ะ sis ทำได้ที่แท้
ยองเสร็จแล้วนะจ๊ะ เรากำลังวิ่งไปงานที่2ต่อ
สายแน่นอนไม่น่า
สายแน่นอนตอนนี้คือ บ่ายโมงครึ่ง แล้ว งานที่2 The Beauty Buffet นะจ๊ะบ่าย 2จ้ะ
ล็อกจัดไกล
แล้วอยู่ไกลมากซอยนวลจันทร์34นะจ๊ะตอนนี้ได้บริษัทมา เดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะ ขณะนี้เราอยู่บนรถนะจ๊ะ แล้ววันนี้เวลา <laughs> บ่าย 2:39นะจ๊ะงานเริ่มบ่าย 2จ้ะ ตอนนี้เรากำลัง on the way
on the way
นะจ๊ะกับ Anonymous
แล้วเราคือจะไปถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้ด้วยเปิดแมปไปเรื่อย
เปิดแมปเอา อย่าไปถูกกูแล้วเพราะว่าข่าวไปชัยภูมิไกลกว่านี้ก็เปิด iPhone เอาจริงๆ
จริง
คราวนั้นน่ะไปชัยภูมินะไม่มีใครเคยไปไม่มีใครรู้ทางเลยเปิด Google Map เอา
เราไปถึงคือดึกดึกแล้วแล้วฝนตกแล้วดึกแล้ว
แล้วก็ไปถึงเลยอ่ะ แบบยังไปถึงได้ Google Map นี่ช่วยชีวิตมากเทคโนโลยีนำทางใช้คำนี้นะจ๊ะนี่วันนี้แบบ
จริง จริง
วันนี้เราใส่นาฬิกา
เฮ้ยแต่นาฬิกาเหมือนกัน
Daniel Wellington อันนี้ของเธอรุ่นอะไรนะ
ใส่ เป็น classic black
Classic Black
แต่ว่าสายเป็นเซนต์มาเวสอะไรสักอย่าง
ใส่เป็นสีน้ำตาลอ๋อมันมีน้ำตาลเข้มกับน้ำตาลอ่อน
ใช่ อันนี้เป็นเบอร์น้ำตาลอ่อน
อันนี้หน้าปัด36
สวย หน้าปัด36แล้วก็ขอบเป็นสี rose gold นี่ฉันขับรถไปรีวิวนาฬิกาไปก็ได้เหรอ
อันนี้ของนัตตี้เป็นรุ่น Classy นะคะ
อ่ามัน
Classy จะไม่เหมือนกันถ้าเป็นคลาสสิกก็จะเป็นหน้าปัดธรรมดาถ้าเป็น Classy จะไม่มีเส้นบอกแต่จะเป็นหน้าปัดจะเป็นไม่รู้จะเห็นในกล้องจะเห็นป่ะ
ของ มีคริสตัลไหมคริสตัลเลย
เหมือนมันไม่โฟกัส ใช่เป็นคริสตัล Swarovski
เลิศ
ฉันเห็นพี่ออยใส่รุ่นเดียวกับฉันเลย
อืม
ก็เป็นประมาณนี้ของนัตตี้หน้าปัด34สี
ของ
rose gold สายเป็นสีดำ
อ๋อ
นะจ๊ะ
คลาสสิก
คือมันดีมากคือตอนนี้เป็นนาฬิกาที่บล็อกเกอร์ใส่กันเยอะล่าสุดนัตตี้ไปงานงานหนึ่งมาแล้วคือแบบว่าทุกคนใส่นาฬิกา Daniel Wellington หมดเลยคือแบบว่าเหมือนบล็อกเกอร์พร้อมใจกันใส่นาฬิกาอันนี้
มันสวยจริง
มันสวยแล้วมัน แบบมันเรียบๆง่ายๆคือเชื่อปะ เสื้อยืดกางเกงขาสั้นรองเท้าแตะนี่ฉันก็ใส่นาฬิกาอันนี้คือแบบมันไปได้หมดเลยแล้วนัตตี้เลือกสีดำเพราะว่าเป็นคนแต่ง
ๆใช่
monotone ไงก็เลยเลือกเป็นสีดำมาแล้วที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตัวเรือนมันบางมากอะ บางแบบบางอะบางนิดเดียวเองอะคือมันจะมีนาฬิกาที่เป็นแบบว่าสายหนังบางยี่ห้อที่แบบหนาๆใช่ปะยิ่งใส่แล้วมันก็จะยิ่งดูหนาอันนี้มันคือมันบางมากก็แบบคลาสสิก
คือ อย่างนี้แบบข้อมือเป็นคนข้อมือเล็กใส่แล้วรู้สึกก็ไม่ได้เทอะทะมากอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ มันไม่นูนออกมาแบบ อย่างนั้นอ่ะ
เพราะว่าตัวเรือนมันบางอะอย่างที่บอก
ใช่เขาทำเรือนบางดีมาก
เพราะว่ารุ่นนี้มันมีแค่34กับ26ของมัดก็จะมีตั้งแต่36ขึ้นไปถึง 40 มันจะมีถึงแบบ
ใช่มันจะมี 40 เป็นผู้ชาย
ผู้ชายก็จะเป็น boy size นั่นเอง แต่นาฬิกาดีจริงๆ ถ้าใครสนใจไปดูได้ในเว็บนะคะ เดี๋ยวนัตตี้ขึ้นให้ Daniel Wellington /th นะคะ ตอนนี้เขามีโปรอยู่ก็คือซื้อนาฬิกาคู่กับสายนะคะ จะได้ลด 10% แล้วก็ถ้าใครใช้โค้ดของนัตตี้นะคะ ชื่อโค้ดก็คือ I am nut 2007 นะคะ เดี๋ยวขึ้นให้จะได้โค้ดได้ on top อีก 15% บอกเลยว่าเอาบอกเลยนะ ถ้าซื้อเขาจะมี 2 โปรนะ ซื้อนาฬิกาคู่กับ กำไลกับซื้อนาฬิกาคู่กับสายถ้าซื้อนาฬิกาอย่างรุ่นของนัตตี้นะคะ ราคาหน้าเว็บอยู่ที่ 7,150 บาท ถ้าซื้อคู่กับสายนาฬิกา 2,000 กว่าบาท ได้ลดทั้งหมดแล้วในใช้โค้ดด้วย on top ด้วยก็จะอยู่ที่ประมาณ 5,690 แต่ถ้าซื้อคู่กับกำไลนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 5,630 นั่นเอง ก็คือจากราคาเต็มจากประมาณ ถ้ารวมราคาเบ็ดเสร็จทั้งหมดก็อยู่ที่ประมาณ 9,000 กว่าบาท ก็จะลดเหลือประมาณ 5,000 กว่าบาท 5,600 นะ ก็ไปดูกันได้นะจ๊ะ
ลดเยอะเวอร์
ขณะนี้เรา ใกล้ถึงแล้ว
ก็คิดว่าก็ใกล้แล้วแต่ก็
ก็ใกล้แล้ว
หลงไหมวะ <laughs> ไม่รู้แต่คิดว่าน่าจะถูกอยู่
แล้วก็ไป นวลจันทร์34นะจ๊ะ
ใช่
หนาวเบิร์ดไปเบิร์ด <laughs> ทอดปีกที่สุดอีดอก
เบิร์นเบิร์น
ใช่ ไม่ใช่ลำวงหนำด่างนี่ ลำระบำชาวเกาะอีดอก ลำระบำชาวเกาะอีดอกใช่มากท่ามันใช่มาก ขณะนี้เรามาถึงงานจ้าแล้วก็งานเลิกแล้วจ้า
ต้นบอกให้
มาถึงบล็อกเกอร์ทุกคนถามว่าทำไมเพิ่งมาบอกหลง
ลง
หลงจริง เฟนค่ะครบรอบ10 ปีนะคะ ก็ขอให้มี ลูกค้าเยอะๆนะคะขอบคุณค่ะ ขณะนี้อยู่ที่ร้านตำพูน หิวมากอโนนิมัสแนะนำมาว่าร้านนี้อร่อย
ใช่เป็นร้านรุ่นพี่เราเองเราเคยมากินเนาะ
แล้วก็เป็นร้านที่คนนี้เขามากิน
นี่ดีเจพุทธมาบ่อยมากจ้ะ หิวแบบเบอร์10อันนี้ข้าวมื้อไหนคะซิส
มื้อเช้า
มื้อเช้า
ยังไม่ได้กินข้าวค่ะเมื่อเช้ากินแค่กาแฟอย่างเดียว
เมื่อเช้ากินข้าวมาแล้วแล้วก็อันนี้คือมื้อเที่ยง
ดูเหมือนกินเหมือนคนไดเอทนะแต่จริงๆเปล่าเป็นโรคซึมเศร้าเลยกินน้อย
อ่า <laughs> จริงๆเราเป็นโรคซึมเศร้า
จริง มี มีอยู่ช่วงหนึ่งนะกินแต่คอนเฟกอย่างเดียวไม่กินข้าวอ่ะอยู่ได้ปะล่ะ
อืม
ประหลาดปะล่ะ
ไม่ควรมีชีวิต
<laughs> อาหารมาแล้วจ้า
เดี๋ยว
อันนี้ของเรา เผ็ด และอันนี้
ตำไทยแบบเผ็ดกับแบบไม่เผ็ด
ไม่เผ็ด แล้วดูชะนีกินคลีนนะ
อืม อันนี้ลำ
อ่ะยังไงล่ะอยู่ปากซอย ฝนดันตกอีกปากซอยบ้านนะจะถึงบ้านอยู่แล้วว่าฝนดันตกอ่ะ ดูสภาพสิ ตกหนักอะไรเบอร์นี้จะถึงบ้านอยู่แล้วเชียว ช่วยกระเทยด้วย เราก็รอจนฝนซาเนาะเราก็ถึงขึ้นวินมอเตอร์ไซค์เข้าบ้านเราเป็นไงคะ อยู่ดีๆก็ตกหนักซะงั้น เป็นลูกหมาตกน้ำเลย เปียกไปหมดเลย ฮัลโหล ของเขิงเปียกหมดเลย เอาเป็นว่าจบ vlog เพียงเท่านี้นะคะ แต่คนจะทำไมใช้ iPhone จบเพราะว่า แบตกล้องหมดนะจ๊ะ วันนี้ไปก่อนแล้วกันนะคะ หวังว่าทุกคนก็จะ happy กับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ไปก่อนแล้วกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ